ประวัติคติธรรม และปฏิปทา ของพระครูสุทธิธรรมรังสี หลวงปู่เจี๊ยะจุนโด พระผู้เป็นดั่งผ้าขี้ริ้วห่อทอง เสนอ ตอนที่18เรื่อง หลวงตามหาบัว เล่าเรื่องหลวงปู่เจี๊ยะและ หลวงปู่เจี๊ยะธุดงค์เขากระแจะ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เล่าเรื่องหลวงปู่เจี๊ยะไว้ว่า ท่านอาจารย์เจี๊ยะเข่าท่านไม่ดี ต้องฉันยาแอสไพรินตั้งแต่อยู่สกลนครด้วยกัน เข่าท่านไม่ดีเดินลักษณะกระเพกกระเพกนิดๆทั้งที่ท่านยังหนุ่ม อยู่ด้วยกันที่บ้านโคกนามน ดูเหมือนท่านพรรษาได้5เราพรรษาได้8ท่านเป็นตั้งแต่ท่านยังหนุ่ม แล้วต่อเรื่อยมาท่านก็ยังไม่หาย เห็นท่านเอายาแอสไพรินมาฉัน เข่าท่านเขยกนิดๆไม่ปรากฏว่าหายนะ คือ มีแต่เรื่อยๆมา จนกระทั่งเพิ่มมาจนบัดนี้นะ ไม่หายโรคนะ ท่านเป็นมาก่อนหน้าไปอยู่บ้านโคกนามนเสียอีก ท่านเป็นมากี่ปีแล้วไม่หายนะแต่เวลาท่านไปนั่นพรรษาได้5เนี่ย ท่านเป็นอันนี้แล้วเนี่ย ท่านเป็นผู้สร้างวัดบ้านสถานีกสิกรรม ตำบลพริ้วให้เรานะ เราไม่ลืมบุญคุณท่านนะ ท่านเองแหละไปนิมนต์เรา ตอนนั้นเราอยู่อย่างระหงกับโยมแม่ เอาโยมแม่ไปภาวนา แล้วก็พาโยมแม่ลงมาจันทบุรี เพราะให้ห่างจากอารมณ์ลูกๆหลานๆเราพาหนีเลย พอโยมแม่บวชเสร็จแล้วก็พาหนีมา เข้าไปอยู่ทางยางระหงที่นั่น มันไม่มีบ้านคนนะ แต่ก่อนมันเป็นดงเป็นป่าจริงๆ ไปพักสบายๆนะ แต่อาจารย์เจี๊ยะนี่ท่านเข้าไปเองเลยนะไปนิมนต์เรา ไปนิมนต์เราที่บ้านยางระหง ให้มาสร้างวัดที่สถานีทดลอง ท่านบอกว่า พี่สาวเจ๊ลุยคุณรัต ซื้อที่ดินไว้26ไร่3งาน53ตารางวาเป็นจำนวนเงิน 15,000 แต่แพงมากนะสมัยนั้น ซื้อไว้ 15,000 ท่านมานิมนต์เราให้ไปสร้างวัดที่นั่น ก็พอเหมาะพอดีท่านว่าอย่างนั้น ท่านอาจารย์ก็มีโยมแม่มาด้วย สถานที่นั่นก็กว้างพอสมควรเลยแหละ เราออกจากบ้านยางระหงไปเฉพาะกับท่าน ไปค้าง ที่บ้านเจหลุยพี่สาวของท่าน เขามีโรงน้ำตาลเล็กๆอยู่ บ้านเขาก็อยู่ห่างๆละ มันสงัด พูดคำไหนมันก็ได้ยินหมดชัดเจน ไปพักอยู่ที่โรงน้ำตาล กับท่านอาจารย์เจี๊ยะ พักอยู่ด้วยกัน มีแคร่ เขาเอาเตียงไปพักคืนเดียวเนี่ย นั่นละตกลงกันเสร็จที่จะได้สร้างวัดนะ พอเริ่มสร้างวัดนะแล้วสมชื่อสมนามว่า ท่านนิมนต์เราไปอยู่ บอกพี่สาวท่าน อยากถวายที่ให้พระกรรมฐานว่าอย่างนั้น พอเรารับคำว่าจะอยู่แล้ว ท่านสั่งหมดเลยนะ เพราะคนแถวหนองบัวนี่เป็นลูกศิษย์ของท่านทั้งนั้น ท่านสั่งเลยโยมนี้หลังหนึ่ง โยมนั้นหลังหนึ่ง โยมนั้นหลังหนึ่งสั่งเลย เขาก็มาต่างคนก็ต่างมาทำของเขา ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เราไปพักอยู่อย่างระหง เขาก็ทำของเขาไม่มาเกี่ยวข้องอะไร พอทำเสร็จแล้วท่านไปนิมนต์เรามา มาก็มาอยู่เลย ท่านจัดทั้งนั้นนะ เราไม่ได้จัดเพราะฉะนั้น เราจึงเห็นคุณของท่านยังไม่ลืมนะ คุณนี้ รู้สึกว่าลึกซึ้งมากนี่อาจารย์เจี๊ยะละ ที่นิมนต์เรามาและสร้างวัดทั้งหมดให้เราอยู่ เราไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรที่เราจะเกี่ยวข้องกับญาติโยม เรื่องของท่านสั่งทีเดียวปุ๊บปุ๊บหมดเลย ศาลาเราบอกแล้ว ให้พออยู่เท่านั้น อย่าให้หรูหราเป็นล้าน เท่านั้นแหละนะเราก็บอก ท่านก็ทำอย่างนั้น กุฏิสูงแค่นี้ แค่นี้เราบอกไว้หมดไม่ให้สูง แค่นี้ก็ลงปั๊บขึ้นปั๊บแล้วก็ตีฝาด้วยจากมุงด้วยจาก พระติดไปกับเราคราวนั้นตั้ง 11-12 องค์แล้วนะ ท่านเพ็งท่านเพียร ท่านสิงห์ทองที่จำได้นะ รวมแล้วตั้ง12 องค์ ไปจำพรรษาที่นั่น เราไม่ได้ขวนขวายแม้แต่หน่อยเลยท่านจัดการท่านเองเสียหมด เพราะแถวนั้นเป็นโยมลูกศิษย์ของท่านทั้งนั้น ท่านก็บอกเลยว่านี่ท่านเป็นคนไปนิมนต์เรามานะ ท่านเอาอย่างนั้นนะ ต้องทำให้ดีๆนะ ท่านก็ว่าอย่างให้โป้งป้างโป้งป้างของท่านนั่นแหละ เราก็มาจำพรรษาที่นั่นแหละ ท่านเป็นนิสัยตรงไปตรงมาอาจารย์เจี๊ยะนะ เรารู้จักนิสัยท่านดี พ่อแม่ครูอาจารย์นี่เมตตาท่านมากนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ ดูประหนึ่งว่าเหมือนพ่อกับลูกเลย เราดูนะ ท่านทำกิริยาภายนอกท่านโผงผางบงเบ้งนะ แต่เวลาให้ท่านทำอะไร ไม่มีใครละเอียดยิ่งกว่าท่าน ทุกอย่างละเอียดหมดเลยท่านทำ แม้แต่นั่งอยู่กับเราอย่างนี้นะ เห็นเศษได้อะไร เขาเรียกไหมเย็บนะ ท่านนั่งอยู่นั่นปุ๊บปั๊บ เข้ามาจับผ้าเนี่ย เราก็ถามท่านว่าอะไรมันเรื่องอะไรวะ อาจารย์เจี๊ยะก็ตอบว่าอาจารย์ มันอะไรน่ารังเกียจจับดึงปั๊บออกให้เรา ท่านละเอียดจริงๆ ท่านจัดบริขารของหลวงปู่มั่น ใครไปแตะไม่ได้นะ ละเอียดขนาดนั้น บริขารของหลวงปู่มั่นเรียบวุฒ ท่านจัดพอดีเลยเรียบบาททุกสิ่งท่านทำหมดใครก็ไม่เข้าไปยุ่งท่านละ ความละเอียดของท่านภายในท่านละเอียดละออมากนะ กิริยาภายนอกบงเบ้งบงเบ้งก็จริง แต่ภายในท่านละเอียดมากทำอะไรโอ้ยทำละเอียดละออ ทราบว่า ท่านเคยทำทองมาก่อน การทำทอง มันต้องใช้ความละเอียดสังเกตไฟอะไรอะไรนะพวกทอง ท่านเคยทำทองมาก่อน ท่านบอกตรงๆเลยท่านพูดต่อหน้าเราเลยนะ เพราะท่านเป็นนิสัยอย่างนั้น ผมกลัวอยู่สององค์เท่านั้นท่านว่าอย่างนั้นนะ พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นหนึ่งกับท่านอาจารย์นอกนั้น ผมไม่ได้กลัวใครพูดตรงๆอย่างนี้นะนี่ละตอนที่เห็นชัดเจนนะ วัดบ้านสถานีกสิกรรมปัจจุบันเป็นวัดป่าศรัทธาวราวาส ตั้งอยู่บ้านสถานีกสิกรรมตำบลพริ้วอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี เริ่มสร้างเมื่อวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2498 ห่างจากตลาดสถานีกสิกรรมไปทางทิศตะวันตก 1 กิโลเมตร สถานที่ตั้งวัดสะอาดเรียบร้อย ด้วยพื้นที่เป็นดินปนทราย อยู่ในหมู่ยางพาราเป็นป่าละเมาะฝนตกก็ไม่ชื้นแฉะเป็นสถานที่น่าอยู่มากอากาศไม่อบอ้าว เพราะเป็นป่ามีร่มไม้กำบังป่าโปร่ง ตั้งอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกพริ้ว ประชาชนในย่านนี้เป็นชาวสวนทั้งสิ้น คือประกอบอาชีพทางกสิกรรมเช่นสวนเงาะ สวนทุเรียน ประชาชนส่วนใหญ่เป็นผู้รักความสงบ ท่านพระอาจารย์เจี๊ยะ ได้สร้างถาวรวัตถุถวายท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนคือ 1. ศาลาการประเรียน สร้างด้วยไม้2ชั้นยาว12เมตรกว้าง8เมตร 2. กุฏิถาวร8หลังสร้างด้วยไม้หลังคามุงกระเบื้อง 3. พระพุทธรูปบูชาและธรรมาสเทศ 4. ตู้เก็บของขนาดใหญ่2หลังและนาฬิกา1เรือน ปีพุทธศักราช 2498 เมื่อท่านพระอาจารย์มหาบัวไปแล้ว ก็รู้สึกว่าซบเซาเงียบเหงา ขาดผู้อบรมสั่งสอน ต่อมา ในปีพุทธศักราช 2499 ท่านพ่อเฟื่องโชติโก เป็นชาวบ้านเกวียนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีมาอยู่ต่อเพียง1พรรษาท่านก็จากไปอีก หลวงปู่เจี๊ยะจุนโดได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า ในขณะที่เราอยู่จำพรรษาที่วัดเขาแก้วนั้น เมื่อออกพรรษา ปีพุทธศักราช 2502 ถึง 2503 เรา และพระมหาประสิทธิ์ได้ออกเที่ยวธุดงค์ไปทางเขากระแจะ ซึ่งตั้งอยู่ที่เชิงเขากระแจะบ้านคลองขวางหมู่ที่ 5 ตำบลแสลงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี อาจารย์เจือสุภโร ซึ่งเป็นหมู่เพื่อนกันได้มาอยู่ก่อนแล้วสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีทิวทัศน์สวยงามมาก หลังวัดเป็นภูเขา ชาวบ้านเรียกกันว่าเขากระแจะ สูงประมาณ40เส้น ด้วยเหตุนี้เอง จึงเป็นรมณียสถานน่าอยู่ ตามริมชายเขา มีต้นไม้ขึ้นเขียวชอุ่มร่มเย็น มีโขดหินสวยงามเรียงรายเป็นทิวแถว สมัยนั้นไม่มีผู้คนเดินทางเข้าไป สัตว์ป่ายังมีเยอะ เป็นสถานที่เก่าที่พระกรรมฐานเคยมาพักอาศัยอยู่ เป็นสถานที่ที่เป็นมงคลในการภาวนา พระรูปใดเข้าไปอยู่ไม่ภาวนาทุศีลต้องมีอันเป็นไปทุกรายบางรูปก็ผูกคอตายที่ต้นไม้บริเวณเชิงเขา ในคราวที่เรามาภาวนาอยู่ที่นั่น มีช้างเสือเต็มไปหมด มันเดินผ่านมาทางเขากระแจะนี้ไปทะลุเขาแกลง เขาจะปรงเขาพระบาท ช้างมันเดินตัดทางเขากระแจะนี้ข้ามไปฝั่งทางโน้น ข้ามไปอยู่เขาแกลง ทางไปกรุงเทพโน่น เดินขึ้นไปทางเขาใหญ่โน่น สมัยก่อนเทือกป่าติดต่อกัน ป่ายังเป็นป่า เขายังเป็นเขา ลำธารยังเป็นลำธารอยู่อาหารการกินมันเยอะ ตอนที่เราเข้าไปอยู่ที่เขากระแจะนั้น ช้างมันเดินเหยียบแหลกหมดในคลองด้านหลังเขา ช่องไหนที่เป็นป่าไผ่ มันจะลงไปหากินเป็นช่องเฉพาะ ตอนเรามาทีแรกๆเป็นดงใหญ่ต้นไม้ใหญ่ๆนอกจากช้างแล้วเสือก็ชุม เวลายกกุฏิที่อยู่อาศัยต้องยกเสาสูงๆไม่งั้นเสร็จ จะเดินทางไปไหนมาไหนต้องไปด้วยเกวียน ถนนหนทางไม่มี ไม่มีเกวียนก็ต้องเดินเท้าเข้ามา เราเดินเท้าเข้ามาพร้อมกับ พระมหาประสิทธิ์เตชะสิทโธ วัดจันทนาราม มาภาวนาหาที่สงบกัน อยู่กับคนเมืองมากเบื่อเรื่องมากหลายเรื่องหลายคน หลายจิตหลายใจส่วนมากมีแต่เรื่องยุ่งๆทั้งนั้น เขากระแจะเป็นสถานที่สำคัญมากอยู่นะ เรื่องเทวดานี่สำคัญ มีอะไรมาปรากฏให้เห็นบ่อยๆแต่ถ้าจะเล่าแล้วจะเป็นการอวดไป เรื่องการดูด่าว่ากล่าว เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่การนำธรรมะบางอย่างมาพูดจนเลยเถิดจะกลายเป็นความไม่ดีไม่พอดี ท่านพระอาจารย์มั่นท่านว่า เหลือแต่เว้าบ่จักบอนเบานักเดินบ่ไปตามทางสิถึกดงเสือหาย แปลเป็นภาษาไทยเราให้ชัดๆได้ความว่า ถ้าเราปฏิบัติไม่ดำเนินตามอริยมรรคปฏิปทาแล้ว เพราะกิเลส มันเหมือนเสือร้ายที่หลบซ่อน จะกินเราได้ทุกเมื่อ เวลาเดินเข้าป่ารกชัด การพูดธรรมะก็เช่นเดียวกัน พึงระวัง พูดไปมากๆบางทีไม่มีคนฟัง คือไม่รู้กาลเทศะ ไม่มีหนักมีเบา มีสันมีคม มีหน้ามือหลังมือ การปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน ต้องเดินไปตามหลักธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า อย่าปลีกแวะไม่งั้น จะเข้ารกเข้าพง ท่านเปรียบ เหมือนเสือร้าย ก็คือนรกอเวจี กิเลสตัณหาทั้งหลายนั่นเอง